สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางขันทองเข็มทอง จบการศึกษาชั้นป.4 ได้เริ่มทำงานเป็นลูกจ้างประจำอยู่ที่ตลาด ฉันได้รายได้เดือนละ 40 บาท นอน 4 ทุ่มตื่นก็ตี 1 ทำมาได้ประมาณ 3 ปี ตัดสินใจเข้ามาอยู่ที่จังหวัดนนท์กับป้า ป้าได้ทำข้าวแกงขายกับพี่สาวลูกของป้าขายไม่ดีเลยก็เลยมาขายปลาสลิดเค็ม พอขายปลาสลิดเค็มได้หน่อยตำรวจเขาก็ไม่ให้ขายที่ตรงนั้นมันเป็นที่ทางเดิน หลังจากนั้นดิฉันก็เลยไปสมัครทำงานก่อสร้างได้วันละ 13 บาท หิ้วปูนทั้งวัน พอทำงานก่อสร้างได้ระยะหนึ่งดิฉันก็แต่งงานมีบุตรด้วยกัน 4 คน ประกอบอาชีพหลักเรื่อยมาจนกระทั่งสามีไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย สามีดิฉันหายไป 8 ปีติดต่อไม่ได้ ไม่สามารถติดต่อได้ดิฉันเลี้ยงลูก 4 คนด้วยความยากลำบาก ไม่รู้จะทำมาหากินอะไร ยิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้ ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ไม่พอสมหนี้จึงล้มละลาย ทั้งชีวิตไม่เคยมีความสุขเลย จนกระทั่งได้มาเจอกับคุณนิชากรนุชพุ่ม ซึ่งเป็นผู้แนะนำธุรกิจบริษัทวีเลนดอฟให้ฉันได้รู้จัก หลังจากนั้นดิฉันเข้าสู่ธุรกิจวีเลนดอฟเพราะได้ใช้สินค้าและรู้สึกประทับใจ จึงตัดสินใจเริ่มทำธุรกิจอย่างตั้งใจ หลังจากที่ฉันได้มาทำธุรกิจ ฉันก็มาจากศูนย์เลยไม่มีเงิน แต่ดิฉันก็มีเงินแค่สมัคร 300 แต่ก็เป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจที่ดีที่สุดของชีวิตจริงๆ ทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ เหมือนลมหายใจเข้าออก ทำให้มีพลังมารู้ว่าเป้าหมายที่ตั้งใจไว้อยู่อีกไม่ไกล เราไม่เคยจำว่ามีคนปฏิเสธแผนการตลาดกี่คน สาธิตสินค้าแล้วไม่ซื้อ ชวนประชุมแล้วไม่มา ปัญหาและอุปสรรคกลายเป็นเรื่องเล็กๆ เพราะสิ่งที่จำไม่เคยลืม คิดถึงเป้าหมายชีวิตของเราและองค์กรที่พร้อมจะสำเร็จไปด้วยกัน
ครับมาถึงวันนี้ ตัวผมเองจำเป็นต้องลด PV ลงสาเหตุที่ต้องลดลง ก็
ท่านประธานคะอย่ายอมแพ้นะคะ ฟ้าหลังฝนมีมืดก็ยังมีสว่าง ว่าอุปสรรค ป้าเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ท่านประธานสู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับป้า
ตอนนี้ดิฉันใช้ชีวิตอยู่ในบริษัทวิลเลนดอฟเหมือนบ้านหลังที่สอง เพราะเป็นสังคมที่อบอุ่น ช่วยเหลือ แบ่งปันและตอบโจทย์ชีวิตที่ต้องการได้ เพียงเรียนรู้และลงมือปฏิบัติความมุ่งมั่น และบริษัทมีผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ 100% จึงทำให้ดิฉันประสบความสำเร็จ ได้ในเวลาไม่นาน เมื่อดิฉันทำสำเร็จแล้วสามารถ ช่วยให้ผู้อื่นสำเร็จด้วยเช่นกัน บริษัทวินดอฟเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตครอบครัว ดิฉันได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพของตนเองทั้งทางกายวาจาใจได้อิสรภาพด้านเวลา ได้ท่องเที่ยว สุขภาพและความงาม ขอบคุณ upline เจ้าของบริษัทวิลเลนดอฟท่านประธานคุณธนากรคุณวิจิตร ที่ทำให้ดิฉันได้มีโอกาสมาอยู่ร่วมกันในบ้านหลังนี้ดิฉันมีความสุขมากๆ ดิฉันไม่ใช่คนเก่ง ดิฉันไม่ใช่สำเร็จมาด้วยความโชคดี แต่ดิฉันสำเร็จ ด้วยความขยันและอดทน ล้มเหลวกี่ครั้งไม่สำคัญ แต่อย่าล้มเลิก เดินช้าได้แต่อย่าเดินถอยหลัง ขอเพียงลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ประสบความสำเร็จได้แน่นอน ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ มีแต่ไม่ได้ทำ ดิฉันทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไป ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ ไม่ว่ามันจะใกล้จะไกลสุดขอบฟ้า จะไม่มีใครมาหยุดหรือมีแรงมาฉุดเรา ตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดู ต้องลองดู
คาดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมทะยาน